พยายามเก็บเนื้อหาที่ต้องใช้สอบทุกอย่างให้จบก่อนม หก เทอมหนึ่งครับ เพราะว่าพอก่อนสอบช่วงเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน จะพยายามตะลุยโจทย์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามเก็บเนื้อหาที่เราไม่แม่นให้ได้มากที่สุดให้ได้ครบตามที่ต้องการครับ คอร์สเสริมทักษะด้านภาษาก็คืออย่างเช่นคอร์ส Memolody กับคอร์ส Vocab Absolute เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่อ่อนศัพท์ พอเริ่มมาเรียนที่ enconcept เมื่อตอนม สี่ ได้เริ่มลงคอร์ส Memolody กับครูพี่แนนครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้เพลงของคอร์ส Memolody ก็ยังจำติดหัว พอเวลาไปสอบเพลงต่างๆ ก็จะขึ้นมาทำให้เวลาสอบไปก็ได้ดูคำศัพท์ในตัวข้อสอบ แล้วอีกอย่างคอร์ส Vocab Absolute ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้เรื่องรากศัพท์ได้เดาศัพท์เก่งมากขึ้นครับ นอกจากครูพี่แนนจะเป็นครูแล้วครับ ก็ยังเป็นพี่ของผมด้วยครับ คือไม่ว่าจะเรื่องอะไรครูพี่แนนก็มีคำแนะนำให้กับผมเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเป็นนักเรียน enconcept ทุกคนนะครับ จะรักพี่แนนทุกคน แล้วก็เวลาเรียนครูพี่แนนก็ชอบมีมุกที่อาจจะขำบ้างไม่ขำบ้างอยู่เสมอ ก็ทำให้คลายเครียดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ชอบที่พี่แนนใส่ใจเด็กทุกคน ชอบที่วิธีการสอนของพี่แนนที่ช่วยเหลือเด็กทุกๆคน ไม่ว่าจะเก่งหรือว่าเด็กจะอ่อนแค่ไหนครับ ก็คือจะสนใจเด็กทุกคนครับจากประสบการณ์ของตัวเองได้ข้อคิดมาอย่างหนึ่งก็คือ ต้องพยายามฟังเสียงของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อนฟังเสียงของคนอื่น ถ้าเราไม่เดินตามความฝันของตัวเอง แล้วเราจะเดินตามความฝันของคนอื่นไปเพื่ออะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามค้นหาความฝันของตัวเองให้เจอ แล้วก็พยายามก้าวเดินไปตามความฝันนั้น ถึงแม้ว่าหนทางมันจะไกลแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนสู้ต่อไป ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอครับ